เคยสังเกตไหมครับว่าหลายครั้งในชีวิตเราเราเชื่อว่าสิ่งที่เราคิดขึ้นมา หรือว่าสิ่งที่เราทำลงไปเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกต้องที่สุดครับ เรามักจะคิดว่าสิ่งที่ถูกต้องเนี่ยมีเพียงอย่างเดียวนะครับ ก็คือเอาง่ายๆว่าถ้าเลข1ถึง10เนี่ยเลขที่ถูกต้องจะต้องมีแค่อย่างเดียว นั่นเป็นเพราะว่าระบบการศึกษาครับเราถูกสอนมาว่ามี4 choice ในข้อสอบ เราต้องเลือก choice ที่ถูกต้องเพียง choice เดียว และที่สำคัญก็คือถ้าคุณอยากจะพิสูจน์ว่าสิ่งที่ตัวเองคิดถูก คุณต้องพิสูจน์ว่าสิ่งที่คนอื่นคิดมันผิดครับ นั่นคือวิธีการที่คุณจะได้พิสูจน์ว่าสิ่งที่คุณคิดมันดีที่สุด แต่นั่นจะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณไม่ได้เรียนรู้อะไรเลย เหมือนอย่างที่นักปราชญ์ชื่อดังครับเบอร์ทราน รัสเชลได้กล่าวไว้ว่าปัญหาของโลกสมัยนี้คือคนโง่มั่นใจจนเกินเหตุ ในขณะที่คนฉลาดมีแต่ความเคลือบแคลงสงสัย เราจะทำยังไงให้เราไม่เป็นเพียงแค่คนโง่ที่มั่นใจจนเกินเหตุ วันนี้มีเรื่องเล่ามาเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับ ผม NopPongsatorn นะครับ วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนอกห้องเรียนธุรกิจ เพราะปกติแล้วเวลาที่ผมสอนอยู่ที่มหาวิทยาลัยเนี่ย เราก็จะสอนให้นักศึกษาเอาความรู้ไปเข้าห้องสอบใช่ไหมครับ แต่วันนี้ครับเราเชื่อว่าความรู้ธุรกิจดีๆ แล้วก็มุมมองของคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ย เขาน่าจะผ่านอะไรมาเยอะนะครับ ดังนั้นมันน่าจะเป็นเรื่องดีถ้าเราสามารถเรียนรู้จากเขาได้ อย่างเช่นในตอนก่อนหน้านี้นะครับ ผมเคยเล่าให้ฟังไปว่า ถ้าคุณอยากจะให้ลูกค้าควักเงินนะครับในกระเป๋าสตางค์ออกมาจ่ายคุณมากขึ้น คุณต้องเข้าใจสิ่งที่เรียกว่าเศรษฐศาสตร์พฤติกรรม เพราะจะทำธุรกิจแค่เรื่อง marketing ไม่พอครับ คุณต้องเข้าใจว่าในหัวเขาคิดอะไรกับเรื่องเงินในกระเป๋าสตางค์เขาบ้าง ถ้าใครสนใจและยังไม่ได้ฟังนะครับ จบคลิปนี้ก็อย่าลืมไปฟังกันได้ ก่อนไปฟังวันนี้ครับ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกันไว้ด้วย คุณจะได้ไม่พลาดความรู้ธุรกิจดีๆ ที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟังนอกห้องเรียนแบบนี้ทุกวันครับ เรื่องเล่าวันนี้มาจากหนังสือที่มีชื่อว่า Predatory Thinking นะครับ ผู้เขียนบอกว่าภรรยาของเขาเป็นชาวจีนครับ ในขณะที่บ้านของเขาเนี่ยก็คือผู้เขียนเองเนี่ยเป็นคนประเทศอังกฤษครับหรือว่าสหราชอาณาจักร ประเด็นก็คือพวกเขาทั้งสองคนครับพบกันตอนที่อายุประมาณ 30 ปี ผู้ชายนะครับคนที่เป็นนักเขียนของเราเนี่ยหย่ากับภรรยาคนแรกไปก่อนหน้านี้แล้ว ทีนี้พอพวกเขาตัดสินใจว่าจะแต่งงานกันนะครับคุณผู้ชายเนี่ยก็เลยเดินทางไปที่ประเทศของคุณผู้หญิงครับเพื่อที่จะไปพบเจอคุณพ่อของเขา คุณพ่อของฝ่ายหญิงครับเป็นคนที่มีภรรยา2คนนะครับแล้วก็ฝ่ายหญิงเนี่ยเป็นลูกสาวนะครับของภรรยาคนที่2คุณพ่อท่านนี้ครับมีลูกเนี่ยจากภรรยาคนแรกนะครับทั้งหมด5คนแล้วก็มีลูกกับภรรยาคนที่2เนี่ยทั้งหมด3คนรวมเป็น8คนนะครับตอนลูกๆยังเล็กนะครับพวกเขาทั้งครอบครัวเนี่ยก็คือภรรยาคนที่1ภรรยาคนที่2แล้วก็ลูกทั้ง8คนเนี่ยอาศัยอยู่ในบ้านเดียวกัน ถ้าให้นึกภาพเป็นประเทศไทยเนี่ยก็คือประเทศไทยเมื่อยุคก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับเราก็จะเห็นภาพนี้กันเป็นประจำอยู่แล้ว ฝ่ายหญิงนะครับคนที่เป็นว่าที่ภรรยาเนี่ยก็เลยเล่าให้คุณสามีฟังไปครับว่าสมัยก่อนเนี่ยตอนเป็นเด็กนะครับเวลาที่เธอเดินทางไปโรงเรียนเนี่ยเธอก็มักจะโดนเพื่อนๆถามนะครับว่าเธอเป็นลูกของแม่คนที่เท่าไหร่คนที่1คนที่2หรือว่าคนที่3เหตุผลที่เธอเล่าให้ฟังครับเพราะว่าเธอคิดว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับในสังคมวัฒนธรรมของเธอก็จินตนาการง่ายๆนะครับเหมือนเมืองไทยนั่นแหละครับถ้ายุคก่อนหน้านี้เราได้ยินว่า คุณตาท่านหนึ่งมีภรรยาหลายคนเนี่ยก็ไม่น่าจะเป็นเรื่องแปลกอะไรใช่ไหมครับแต่ทีนี้ครับสำหรับคนที่เติบโตมาในลอนดอนเหมือนอย่างคุณสามีคนนี้เขารู้สึกว่านี่คือเรื่องที่แปลกมากนะครับมันเป็นเรื่องที่ประหลาดสุดๆครับในการที่ผู้ชายคนหนึ่งจะมีภรรยาได้หลายคนแต่แน่นอนครับเขาไม่ได้เอาเรื่องนี้ขึ้นมาพูดคุยในประเด็นตอนที่ไปอยู่ในบ้านของคุณว่าที่ภรรยาแต่ว่าหลังจากกลับจากบ้านได้ไม่กี่วันครับคุณว่าที่ภรรยาก็ถามคุณสามีว่าคุณรู้สึกยังไงกับพ่อของฉันบ้างเขาก็ตอบไปตรงๆนะครับว่าเขาก็รู้สึกว่าเขาไม่ค่อยแน่ใจนะครับว่าจริงๆแล้วเขาสบายใจมากแค่ไหนกับการที่รู้ว่าพ่อของคุณเนี่ยมีภรรยาหลายคน แต่คุณรู้ไหมครับว่าสิ่งที่ภรรยาเขาตอบนะครับเป็นสิ่งที่พอผมอ่านเจอแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่เราก็ลืมคิดไปในมุมนี้เหมือนกันภรรยาของเขาครับบอกว่าตลกดีนะคะเพราะว่าคุณพ่อของฉันเนี่ยก็ไม่ค่อยสบายใจเหมือนกันที่ลูกสาวจะแต่งงานกับผู้ชายคนหนึ่งที่ทิ้งภรรยาเก่าเพียงด้วยเหตุผลที่ว่าไม่ได้อยากอยู่ด้วยกันแล้วคืออย่างนี้ครับเรื่องเล่าที่จะเอามาเล่าให้ฟังวันนี้ไม่ได้กำลังบอกว่าการคิดแบบไหนถูกหรือว่าการคิดแบบไหนผิดนะครับแต่ว่าทันทีที่เรามองคนอื่นเนี่ยจากสายตาของตัวเองจากสิ่งที่ตัวเองตัดสินใจมาแล้วว่านี่คือสิ่งที่ถูกต้องหรือว่านั่นคือสิ่งที่ผิดมันจะทำให้เรารู้สึกว่านี่คือผิดนี่คือถูกเราจะมีการรับรู้การผิดชอบชั่วดีนะครับแล้วก็ตัดสินไปในทันทีว่าคนนี้ผิดคนนี้ถูกอย่างในตัวอย่างนี้ครับเขาบอกว่าในโลกตะวันตกนะครับเหตุผลเหล่านี้คือสิ่งที่เขาคิดว่ามันสมเหตุสมผลครับก็คือเมื่อสองคนนะครับความสัมพันธ์มาถึงทางตันทั้งสองฝ่ายก็สามารถที่จะหย่าร้างนะครับแล้วก็ไปมีชีวิตใหม่ของแต่ละคนได้แต่ว่าในโลกอีกฟากหนึ่งครับในวัฒนธรรมอีกแห่งหนึ่งเนี่ยเขามีความคิดว่าถ้าฝ่ายชายจะตัดสินใจนะครับรับผู้หญิงคนไหนเนี่ยไปดูแลแล้วเขาก็ต้องมีสิ่งที่เรียกว่าความรับผิดชอบครับมีความตั้งใจที่จะดูแลสารทุกข์สุขดิบนะครับแล้วก็หาเลี้ยงทำให้คนคนนี้มีความสุขไปตลอดชีวิตซึ่งไม่ได้หมายถึงแค่ผู้หญิงคนนั้นนะครับแต่ก็ยังรวมถึงลูกๆของผู้หญิงคนนั้นด้วยมุมมองของคุณพ่อท่านนี้ครับก็เลยมองว่าผู้ชายจากเมืองตะวันตกเนี่ยเป็นคนที่ไม่ให้ความสำคัญกับชีวิตคู่เป็นคนที่ไม่ให้ความสำคัญนะครับกับเกียรติของผู้หญิงไม่คิดที่จะดูแลไปตลอดชีวิตตลอดรอดฝั่งคือเปลี่ยนภรรยาเหมือนกับเปลี่ยนรถยนต์นะครับคือพอเบื่อแล้วก็ซื้อคันใหม่นะครับแล้วก็ทิ้งคันเก่าไปแต่คุณเชื่อไหมครับว่าในเรื่องนี้ครับทั้งคุณพ่อของคุณว่าที่ภรรยาแล้วก็คุณสามีเนี่ยเขาเห็นตรงกันอย่างหนึ่งนะครับนั่นก็คือเขาให้เกียรติภรรยาของเขาทั้งคู่เพียงแค่วิธีครับแล้วก็กระบวนการคิดของทั้งสองคนเนี่ยแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงวิธีคิดของหนุ่มอังกฤษครับคือให้เกียรติภรรยามากๆนะครับแล้วก็ทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกันนั่นหมายความว่าภรรยาก็มีสิทธิ์เท่ากับเขาเขาก็มีสิทธิ์เท่ากับภรรยาทั้งคู่ก็ต้องแบกรับความรับผิดชอบของหน้าที่การงานแล้วก็ครอบครัวด้วยกันทั้งคู่ถ้าสมมุติต่างคนต่างเห็นว่าไม่ได้เหมาะสมแล้วที่จะมารับผิดชอบสิ่งเหล่านี้ร่วมกันก็สามารถแยกย้ายกันไปได้ ในขณะที่วิธีคิดของคุณพ่อท่านนี้นะครับก็คือมองว่าการรับผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามาดูแลแล้วนั่นเป็นเกียรติสูงสุดของชีวิตครับจะต้องรับมาแล้วก็ดูแลให้ดีที่สุดไม่ว่าปัญหาอะไรจะเกิดขึ้นครับหรือว่าอนาคตเนี่ยจะมีผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่ต้องเข้ามาดูแลก็ต้องดูแลให้สุดทางเหมือนกันอย่างที่บอกไปอีกครั้งนะครับเราไม่ได้กำลังคุยกันว่าเรื่องนี้ใครถูกหรือว่าใครผิดเรื่องนี้เพียงแค่สอนให้เราเห็นว่าในชีวิตคนเราครับเรามักจะคิดว่าสิ่งที่ถูกต้องเรื่องที่ดีที่สุดเนี่ยจะมีได้แค่เรื่องเดียววิธีที่ถูกต้องที่สุดวิธีที่มันควรจะเป็นควรจะมีได้ทางเดียวซึ่งหลายครั้งนะครับทางเดียวที่ว่าเนี่ยมักจะเป็นทางเดียวของเราครับก็คือวิธีของเราสิ่งที่เราคิดเป็นเหตุผลนะครับที่หลายครั้งเนี่ยเวลาใครทะเลาะกับใครสักคนหนึ่งเนี่ยหรือว่าอย่างเช่นแฟนทะเลาะกันเนี่ยก็มักจะทะเลาะกันไม่จบสักทีนะครับหรือใครที่กำลังบอกว่าคนนี้พูดไม่รู้เรื่องแฟนพูดไม่รู้เรื่องลูกน้องพูดไม่รู้เรื่องหรือว่าหัวหน้าพูดไม่รู้เรื่องเหตุผลง่ายๆเลยครับนั่นก็เป็นเพราะว่าคุณกำลังมองจากสายตาของคุณมองจากกรอบของคุณว่าสิ่งที่คุณคิดเป็นสิ่งที่ถูกต้องที่สุดและการที่คุณจะพิสูจน์ได้ว่าคุณถูกต้องที่สุดนั่นก็คือการพิสูจน์ว่าคนอื่นที่คิดครับเขาผิดแต่สิ่งที่คุณต้องตระหนักอยู่ตลอดเวลาครับคือการทำสิ่งเหล่านั้นไม่ได้ช่วยอะไรเลยคุณอาจจะได้กลายเป็นผู้ถูกครับคนอื่นกลายเป็นผู้ผิดอย่างน้อยก็ในสายตาคุณนะครับแต่สิ่งที่คุณจะไม่ได้มีวันรับรู้ได้เลยนั่นก็คือว่าคุณได้เรียนรู้อะไรจากเรื่องนี้เพราะว่าคนเราครับไม่สามารถเรียนรู้ได้จากจิตใจที่มันมีอะไรปิดกั้นนะครับหรือว่ามีกรอบที่มันถูกบังคับอยู่แล้วว่าจะมองแค่มุมนี้มุมเดียวเหมือนนักปราชญ์ที่มีชื่อว่าเบอร์ทรานด์ รัสเซลนะครับเขาบอกไว้ว่าปัญหาของโลกนี้ปัญหาของคนสมัยใหม่ในยุคนี้นะครับนั่นก็คือคนโง่มีความมั่นใจจนเกินเหตุในขณะที่คนฉลาดครับมักจะมีแต่ความเคลือบแคลงสงสัยการใช้ความคิดนะครับจะยากขึ้นเมื่อเราตระหนักได้ว่าแท้จริงแล้วไม่ได้มีอะไรที่ถูกจริงๆแล้วก็ผิดจริงๆครับดังนั้นสิ่งที่เราได้เรียนรู้วันนี้ไปนะครับนั่นก็คือไม่มีอะไรที่ถูก 100% ไม่มีอะไรที่ผิด 100% มันมีแต่การมองจากมุมมองของใครมุมมองไหนเท่านั้นเองหรือถ้าจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพกันมากขึ้นนะครับก็ลองนึกอารมณ์ว่าสมมติตอนนี้อยู่ในช่วงสมัยสงครามก็ได้ครับสมมุติว่ามี2ประเทศนะครับประเทศ A กับประเทศ B เขากำลังต่อสู้รบราฆ่าฟันกันนะครับตอนนี้เวลาคุณมองอยู่เนี่ยคุณจะคิดว่าประเทศไหนถูกครับทหารของประเทศไหนถูกคนที่มาจากประเทศ A ที่มีคำสั่งจากนายพลว่าให้ฆ่าคนของประเทศ B ให้หมดหรือคนของประเทศ B ที่บอกว่าให้ฆ่าคนของประเทศ A ให้หมดคำถามตรงนี้นะครับหลายคนเนี่ยก็มักจะมองจากมุมมองที่เรามีความรู้สึกต่อประเทศนั้นๆเช่นสมมุติว่าเราคือประชากรของประเทศ A เราก็อาจจะรู้สึกว่าประเทศ A ถูกเพราะว่าเราปกป้องอธิปไตยนะครับเราปกป้องพี่น้องชาวเมืองเดียวกันเนี่ยก็ต้องปกป้องกันดังนั้นคนนี้ก็จะเป็นคนที่ถูกแต่นี่คือความจริงอย่างหนึ่งครับว่าความจริงไม่มีอะไรถูกต้อง 100% ไม่มีอะไรผิด 100% มันมีแค่ว่าคุณมองจากมุมมองไหนเท่านั้นเองครับ ดังนั้นสิ่งที่เราน่าจะได้เรียนรู้จากวันนี้นะครับก็คือเปิดมุมมองให้กว้างๆไว้ครับอย่าเพิ่งรีบตัดสินว่าใครถูกใครผิดเพราะทันทีที่คุณตัดสินว่าคุณถูกคุณต้องพยายามพิสูจน์ตัวเองว่าคุณถูกและคนอื่นๆนั้นผิดให้คุณลองมองใหม่ครับจากกรอบใหม่แว่นตาใหม่ที่คุณได้สวมมันลงไปว่ามองจากมุมมองคุณเป็นอย่างนี้มองจากมุมมองคนอื่นเป็นอย่างนี้และผมเชื่อว่าการที่คุณลองสวมแว่นตาใหม่แบบนี้ครับคุณจะได้เรียนรู้อะไรในชีวิตไปอีกเยอะเลย
ตอนนี้ครับนพกำลังคิดว่าจะมีซีรีส์เรื่องใหม่ที่จะได้ทัชกับพี่ๆเพื่อนๆที่ติดตามกันนะครับรู้จักกันมากขึ้น โดยให้ทุกคนครับสามารถปรึกษาปัญหาธุรกิจทั้งบริษัทของคุณเอง หรือว่าบริษัทที่คุณกำลังทำงานอยู่ได้ ใครที่สนใจนะครับก็เข้าไปดูใน Facebook Page NopPongsatorn ผมเขียนรายละเอียดไว้แล้วก็ปักหมุดโพสต์ไว้ในโพสต์บนสุด หรือว่าเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้นะครับใน description แล้วก็ในคอมเมนต์ของ YouTube นี้เช่นกันครับ
ถ้าคุณชอบเรื่องราวของการพัฒนาตัวเองแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดความรู้และก็แนวทางในการพัฒนาตัวเองแบบนี้จากผมจะมาเล่าให้ฟังทุกวันครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์คลิปวิดีโอนี้แล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆคุณด้วยเพื่อนๆคุณเนี่ยที่อาจจะกำลังตกอยู่ในภวังค์นะครับคิดไม่ออกว่าจะแก้ปัญหาอะไรสักอย่างยังไงดีเขาอาจจะได้มีมุมมองแบบนี้ไปปรับประยุกต์ใช้กันและก็ใครอยากให้ผมเล่าเรื่องไหนให้ฟังอยากให้มาแชร์เรื่องอะไรอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ครับเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังสำหรับวันนี้ผมไปแล้วสวัสดีครับ
ถ้าหากว่าคุณชอบฝาก Subscribe ติดตามกันด้วยนะครับ ตอนใหม่ๆออกมาจะได้ไม่พลาดกัน และก็ฝากกดไลค์และอย่าลืมกดแชร์กันด้วยนะครับ วันนี้ผมไปแล้ว อย่าลืมเข้ามาเก็บอาหารสมองกันทุกสัปดาห์กับผม NopPongsatorn สวัสดีครับ